ฉลูครับปีฉลูนะครับได้แก่คนที่เกิดปีพศสองสี่เก้าสอง สองห้าศูนย์สี่ สองห้าหนึ่งหก สองห้าสองแปด สองห้าสี่ศูนย์ สองห้าห้าสอง และ สองห้าหกสี่ ครับ อีกครั้งนะฮะ สองสี่เก้าสอง สองห้าศูนย์สี่ สองห้าหนึ่งหก สองห้าสองแปด สองห้าสี่ศูนย์ สองห้าห้าสอง และ สองห้าหกสี่ ครับ โอเค ปีฉลูนะฮะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยสำหรับเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับคนเกิดปีฉลูทั้งหลายเนี่ยรู้สึกวุ่นวายมากๆเลยใช่ไหมครับมีเรื่องให้ต้องไปนู่นมานี่ไปนี่มานั่นทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรเลยเนาะมีหลากหลายให้จัดการมีหลากหลายให้ทำจนคุณนั้นชีพจรลงเท้าสำหรับคนปีฉลูนะครับเอ่อถูกใช้ให้ไปนั่นถูกใช้ให้ไปนี่ถูกใช้ให้ทำนู่นนี่นั่นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังต้องรอเวลานิดนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะนะเพราะนั้นนะครับในเดือนเอ่อมกราคมที่ผ่านมานะคนปีฉลูค่อนข้างที่จะมีเรื่องวุ่นวายมากๆเลยกับคนในครอบครัวนี่แหละคนรอบข้างคนรอบกายทำให้เราว้าวุ่นใจเนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับไหนลองตอบกันเข้ามาหน่อยเป็นไหมฮะเป็นหรือเปล่าครับสำหรับคนปีชวดครับอืม พี่อาวรินทร์สองห้าหนึ่งหกบอกว่าปีฉลูนะฮะขอโทษปีฉลูนะครับเป็นหรือเปล่าครับอ่าทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์คนเกิดปีฉลูเป็นยังไงเนี่ยคนเกิดปีฉลูนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้นช่วงครึ่งเดือนแรกและครึ่งเดือนหลังนะครับก็เท่าที่ดูนะฮะก็ยังคงรู้สึกเหนื่อย นะครับเหนื่อยมากๆเลยเป็นเดือนหนึ่งที่ค่อนข้างจะรู้สึกล้าเลยในช่วงต้นเดือนนะครับเนี่ยเริ่มเห็นแววแล้วว่ามีความเหนื่อยกับคนรอบข้างคนรอบกายมีเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจ แล้วก็รู้สึกว่าเห็นแววแล้วว่าจะต้องเดินไปนู่นทำนี่วันนี้มีเรื่องราวอะไรต้องมีเดินทางไปโรงพยาบาลเดี๋ยวจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะคะสำหรับคนปีฉลูนะครึ่งเดือนแรกของกุมภาพันธ์คุณจะวุ่นวายมากกว่าเดิมแล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นเราต้องไปหาหมอคุณพ่อคุณแม่ต้องไปหาหมอหรือว่าใครต้องพาคนในครอบครัวดูแลหรืออาจจะทำงานที่อาจจะต้องออกพื้นที่เนี่ยหรือว่าเดินในออฟฟิศเยอะๆเดินในองค์กรเยอะๆนะลักษณะแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในช่วงครึ่ง ครึ่งเดือนหลังนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังของปีเอ้ยของกุมภาพันธ์นะปีฉลูครึ่งเดือนหลังค่อนข้างจะชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับนะ ชงแบบเรียกได้ว่าอาจจะ ทำอะไรมากไม่ได้ต้องทำใจยอมรับให้มันเกิดขึ้นอาจจะต้องเจอเรื่องราวปัญหาที่ไม่คาดคิดแต่ว่ามันเหมือนกับเราต้องทำใจยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นและดำเนินชีวิตต่อไปนะครับมาเรามาดูกันนะฮะสำหรับปีฉลูนะครับอืม การเงินของปีฉลูนะครับในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ถือได้ว่ามีเงินเข้าและเงินออกหมุนเข้าหมุนออกเหมือนเหมือนเดือนมกราเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเงินเข้าและเงินออกอาจจะเป็นก้อนใหญ่ขึ้นหมุนมากขึ้นหรือจำเป็นต้องใช้มากขึ้นนะมีการที่แบบออกเร็วหรืออาจจะไม่ได้ใช้มากขึ้นแต่ว่าเข้าเร็วออกเร็วเข้าเร็วออกเร็วลักษณะประมาณอย่างนี้นะค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้ามากๆเลยสำหรับการเงินนะฮะแต่ว่าช่วงครึ่งเดือนหลังของกุมภาพันธ์นะครับคนเกิดปีฉลูนะการเงินสะดุดนะครับระมัดระวังให้ดีนะอาจจะไม่พอใช้หรืออาจมีเรื่องราวที่ต้องจำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมแซมหรือเหตุเกิดบางอย่างสุขภาพการป่วยเข้าโรงพยาบาล อะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้เตรียมการไว้อาจจะต้องเสียเงินในทางนั้นนะครับอ่าต่อไปในเรื่องของการงานเนี่ยใครที่ทำอาชีพอิสระก่อนเลยเนี่ยในช่วงมกราเอ่อในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวที่ทำให้เรานั้นอาจจะขยับอะไรได้มากขึ้น อาจจะมีโปรเจกต์หรือมีไอเดียผุดขึ้นมาให้ทำนั่นทำนี่มีโปรเจกต์ที่จะให้ทำสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระมีโครงการมีเรื่องราวที่อยากจะทำประสบการณ์ให้มันดีขึ้นทำให้การงานของเราดีขึ้นนะฮะแล้วก็ต้องลงทุนด้วยนะแต่พอลงทุนไปแล้วเนี่ยช่วงปลายเดือนนะครับการงานของคนทำอาชีพอิสระไม่ค่อยจะปังเท่าไหร่นะเพราะมันเหมือนกับสิ่งที่คาดหวังไว้มันไม่เป็นไปตามที่คาดคิดเพราะฉะนั้นการงานของคุณที่ทำอาชีพอิสระยังไม่ควรลงทุนในเดือนกุมภาพันธ์ประคองไปก่อนนะครับถึงคิดก็ได้แต่ว่าคิดแล้วอย่าลงทุนอ่าลงแรงแทนนะครับอืม ส่วนคนที่ทำงานประจำนะครับสำหรับปีฉลูเนี่ยคนที่ทำงานประจำนะช่วงครึ่งเดือนแรกกุมภาพันธ์นะฮะค่อนข้างจะเหนื่อยเลยครับงานประจำมีโปรเจกต์ให้คุณทำมากมายคุณต้องรับผิดชอบแล้วก็ทำเยอะแยะเลยทำให้คุณนั้นรู้สึกเหนื่อยแล้วก็เบื่อหน่ายมากๆเลยครับเหนื่อยว่าวุ่นมากหัวหมุนเลยฮะส่วนช่วงปลายเดือนนะครับคนที่ทำงานอาชีพประจำก็ยังคงได้รับงานอยู่และงานหรือโปรเจกต์นั้นๆนะอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกกดดันและกลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีเพราะฉะนั้นคนเกิดปีฉลูนะครับในเดือนกุมภาพันธ์การงานของคุณเรียกได้ว่ามีเรื่องจะต้องขบคิดเลยทีเดียวนะ ต่อไปนะครับเรื่องของความรักนะฮะหรือว่าคนรักกันบ้างนะครับสำหรับคนรักนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงต้นเดือนถือว่าความรักใช้ได้มีการพูดคุยกันดีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนรักหรือว่าคนที่คุยเนี่ยใครที่มีคนรักนะครับบอกได้เลยว่าช่วงต้นเดือนอาจจะมีแบบ กระเซ้าเย้าแหย่กันแต่ว่าระมัดระวังว่าแหย่กันไปแหย่กันมาจนทำให้มีปากเสียงได้นะครับนะแต่ถามว่าถึงขนาดแบบหนักหน่วงเลยไหมอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะแต่ว่าปลายเดือนนะสิอย่าสร้างอะไรที่มันเกิดปัญหานะคนรักของคุณอาจจะนำปัญหามาให้หรือคุณกับคนรักอาจจะทะเลาะกันก็ได้นะครับต้องระมัดระวังช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะ ส่วนคนโสดนะครับนะพี่อายวรินทร์บอกได้เลยคนโสดนะก็อาจจะวุ่นวายกับเพื่อนฝูงวุ่นวายกับคนรอบข้างจนเราให้รู้สึกว่าเออก็อยากมีใครสักคนนะแต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่พอตกช่วงหลัง วาเลนไทน์ไปแล้วนะพี่อาจจะมีความรู้สึกว่าเหงา อยากมีใครสักคน อยากจะให้ใครสักคนเข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกว่าแฮปปี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นช่วงปลายเดือนนะครับความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยลงตัวนะช่วงความช่วงปลายเดือน แต่ว่าช่วงต้นเดือนถือว่าใช้ได้นะ นะสุดท้ายมาดูเรื่องสุขภาพกันสุขภาพเหรอครับในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนัก นะครับก็ถือว่า สุขภาพก็อาจจะมีในเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอมีเรื่องราวให้ทำเยอะจนทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะแบบมีเวลาไปทำอย่างอื่นสุขภาพอาจจะเหนื่อยนอนไม่พออ่อนเพลียประมาณนั้นครับแต่ช่วงครึ่งเดือนหลังจะเห็นได้ว่าสุขภาพแลแย่ลงกว่าเดิมนะต้องระมัดระวังด้วยนะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุมากกว่าเท่าที่หมอเบิ้ลมองอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องสุขภาพที่หนักหน่วงแต่ว่ามันเป็นแล้วมันก็อยู่กับมันได้ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะครับช่วงปลายเดือนของกุมภาพันธ์สำหรับคนเกิดปีฉลูระวังอุบัติเหตุทั้งเล็กและใหญ่นะ แน่นอนนะครับสำหรับหมอเบิ้ลแล้วสักอย่างคนเกิดปีฉลูจะต้องนะครับมีเคล็ดลับแน่ๆนะฮะเคล็ดลับของคนเกิดปีฉลูนะครับนะ แนะนำนะครับให้ไปลอดโบสถ์โบราณนะครับนะหาใกล้บ้านของคุณนะลองไปลอดโบสถ์โบราณเพื่อให้พ้นทุกข์พ้นโศกนะครับการลอดถ้าลอดโบสถ์ไม่ได้ให้ไปลอดท้องช้างอ่าประมาณนี้ครับเพื่อให้สิ่งที่อย่างนั้นสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลอดพ้นข้ามผ่านไปนั่นเองจ้า โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ คนที่เกิดปีฉลูเป็นไงบ้างครับคนที่เกิดปีฉลูใครที่เกิดปีฉลูน้อมรับคำทำนายและแม่นยำพิมพ์มาเลยว่าเฮงดังปังรวยครับ